อ๋อ สองตัวละครหลักให้เลือก เราจะเลือกเป็นในส่วนของ ตัว เอ่อ เชล วาเลีย ขอต้อนรับสู่ หอจดหมายเหตุ ท่านนักผจญภัยความอยากรู้เห็นอยากเห็นของนำพามาท่านมาที่นี่ แน่นอนไม่ว่าใครก็อยากมา ข้าคือผู้เก็บสาร ผู้เป็นอมตะที่เชี่ยวชาญเรื่องการปรุงยา ท่านคงรู้อยู่แล้วละมั้ง หลังจากที่ใช้เวลานับ พันปีบันทึกเหตุการณ์ต่างๆนับไม่ถ้วน ข้าก็ตัดสินใจกลับมาที่นี่ เพื่อคุ้นคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ข้าเคยเห็น ในขณะที่ข้าไตร่ตรองถึงเรื่องราวต่างๆที่มีอยู่ในหนังสือและม้วนกระดาษเหล่านี้ ข้าก็เพิ่งนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่าด้วยความเร็ว ความเร่งรีบของข้า ข้าจึง มองข้ามสิ่งที่หวังไว้ว่าจะพบเจอไป ข้าจึงอยากจะหยิบยกเรื่องราวพิเศษนี้ขึ้นมา เรื่องที่ควรค่าแก่การรับฟัง และหากหมอกแห่งกาลเวลายอมให้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ข้าเชื่อว่าแสงแห่งความหวังจะยังเปล่งประกายต่อไป คืนนี้เราจะไปสัมผัสกับเรื่องราวการผจญภัยที่แสนยิ่งใหญ่ด้วยกัน เรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์ การหลอกลวง มิตรภาพ ความอัศจรรย์ และแน่นอน ต้องมีเรื่องความกล้าหาญด้วย เรื่องราวที่ข้าเชื่อว่ามันจะต้องให้ข้อมูลอันมีค่าในการหาวิธียุติภัยพิบัติจากผู้กุมชีวิต ตอนนี้ข้ารู้สึกเหมือนหลงทางอยู่ที่มหาสมุทรแห่งกาลเวลาอันกว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยความลึกลับต่างๆ แต่ข้ามั่นใจว่าตรงไหนเป็นจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบ คงอยู่แถวนี้แหละ อ่า ใช่แล้ว เรื่องราวของเราเริ่มต้นในโลกที่ผู้กุมชีวิตรุ่นก่อนมาเยือน ก่อให้เกิดภัยพิบัติมากมาย และทิ้งสิ่งที่ยังไม่ถูกกำจัดเอาไว้เบื้องหลัง สถานที่แห่งหนึ่งบนเกาะสายหมอก บุตรแห่งอายัน ผู้กล้าหาญสองคน ได้ออกเดินทางไปพบกับวิญญาณอมตะ เพื่อหาวิธีใช้เวทมนตร์โดยไม่ต้องใช้เวทมนตร์ และกลายเป็นนักรบอายันที่แท้จริง เส้นทางภูเขา เอาล่ะ เรามาถึงทางผ่านภูเขาแล้ว ทุกอย่างเป็นไปได้สวย สรุปว่าผู้เฒ่าแห่งสายหมอกอยู่ที่นี่งั้นเหรอ เจ้าว่ามันเป็นอีกหนึ่งการทดสอบไหม ก็เป็นไปได้ แต่ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆที่สถาบันของเรา และทอผ้าด้วย ฮ่าฮ่า ข้าว่าเจ้าคงดีใจมากที่ไม่ต้องทำมันอีก จงตั้งใจให้มันจงตั้งใจให้เต็มที่ ผ้าที่เจ้าถักทอพื้นนี้ พื้นนี้จะเป็นสิ่งเดียวที่คอยปกป้องเจ้าในยามรอบลำบาก สิ่งต่างๆที่ได้พร่ำสอนไปมันอาจจะดูไม่เป็นประโยชน์สำหรับเจ้า แต่ถ้ามองมันให้ดีเจ้าจะเห็นได้ว่าเรียนได้เรียนรู้อะไรบางอย่างไปแน่นอน ฮ่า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 พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วนะ เราควรเตรียมที่พักก่อนจะมืด แยกกันไปทำเลดีๆกันเถอะนะ ได้เวลาสำรวจแล้ว อย่ามาขวางทางข้า วาเลียโจมตี เหมือนที่บลูเกรฟบอกไว้เลย มันกลายเป็นการต่อสู้ที่ง่ายไปแล้ว ต้องดูหน่อยว่าทางนี้มันมุ่งหน้าไปที่ไหน กลับไปตอนนี้ไม่ได้ เราต้องไปยอดเขา และไปกับและไปพบกับผู้เฒ่าแห่งสายหมอก